สวัสดีครับพบกับผมช่อง Eak All Day นะครับวันนี้จะมารีวิวขาตั้ง อัจฉริยะ ไงไปดูกันครับ สิ่งแรกที่เราจะทำนะครับก็คือ ถ่ายรูปสินค้านะฮะ ว่าสินค้าไม่ได้ถูกแกะมาถึงก่อนถึงมือเรานะครับ ฟืบ โบ๊ะ โอเค อันนี้ก็สั่งมาจาก TikTok Shop นะครับ สั่งเมื่อวานได้วันนี้นะครับ ก็ ขาตั้งอัจฉริยะไงไปดูนะครับแต่ก่อนจะไปดูฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง Eak All Day Channel นะครับผมครับ ไป แกะ ปึ๊บ แวน โอ้โห สวยมากฮะ ก็ Auto Face Tracking นะครับ โมเดล P01 นะฮะ ดูนะฮะ ราคาประมาณ 400 บาทนะครับ ใน Shopee Lazada ได้หมดนะครับ แต่ผมซื้อมาจาก TikTok โอเค แกะออกมา มีไหมอะไรบ้างไม่มี มีฐานนะครับ แบบนี้ มีสายชาร์จแต่ไม่มีอะแดปเตอร์มานะครับ แล้วก็คู่มือ ที่เป็นภาษาจีนไม่น่าจะอ่านออกอย่าไปสนใจ เปิดตัวมา ทำมินิ ติงอันนี้คือเซ็นเซอร์ที่จับว่าเราจะไปไหนนะครับนี่ปุ่มเปิดปิด หัวยกได้ไหม ได้ ซ้ายขวาไม่ได้เดี๋ยวมันหมุนเอง มันจะเลื่อนตรงนี้ มันจะหมุนตามเราเอง โอเคอันนี้ยืดได้แค่ไหนตามโทรศัพท์ปุ๊บ อ่ะ เราลองยืดใส่โทรศัพท์เลย นี่ แบบนี้นะฮะ นี่แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ แล้วเราลองดูนะครับ กด มีไฟหรือเปล่า นั่นเป็นไง ลองเลื่อนไปทางซ้ายครับ ซ้ายมือครับ ซ้ายมือครับ ไปยังครับ ติดยังก่อน ตอนนี้ติดยัง เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้นะ แบตหมดหรือว่ายังไงอ๋อลืมใส่ขาโทษทีนะ นี่ฮะ อย่างโง่ครับ นี่ฮะ ผมนี่แหละโง่ครับ มา นี่ฮะ เป็นไงซ้าย ขวา ซ้าย ขวา โอเค โอเคนะครับ นี่ฮะแค่กดสตาร์ท บางทีก็เซ็นเซอร์ก็ไวเหมือนกันนะฮะ ขวา สมมติผมกินอันนี้อยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะผมจะเก็บกล่องไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เอ๊ะหรือไปตรงนี้ อ๋อ อย่าหมุนเร็วน้องหมุนไม่ทัน ก็จะเลื่อนได้ อย่าเลื่อนเร็วเพราะน้องหมุนตามไม่ทันต้องเลื่อนช้าๆเราลองใช้มือดูได้ไหม เหมือนเขาจะจำหน้าอย่างเดียวนะฮะฐานะไฟเขียวไฟแดงคือน่าจะใกล้หมด เพราะว่าเปิดมาเรายังไม่ได้ชาร์จนะฮะ ชาร์จก็คือช่องชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับเป็น Type C ไม่ต้องห่วงครับ Type C นะฮะ ถ้าเรานั่งเสมอบอกกับแม่ค้าพ่อค้าขายของนะฮะแล้วก็ ทำอาหารแต่ว่า เราต้องอยู่ในระดับเซ็นเซอร์ที่ จะใช้งานได้สมบูรณ์แบบนะครับ แสดงว่าแบตจะหมดแล้วเพราะว่าเปิดมายังไม่ได้ชาร์จ ถ้า สนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ อัจฉริยะ ขาตั้งกล้องอัจฉริยะ พบกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำอะไร คอมเมนต์มาได้นะครับ บ๊ายบาย